ทำกรรมอันใดไว้ การลายานังว่าดีก็ตาม ปาปะกังว่าชั่วก็ตาม ตัสสะทายาทาภวิสันติ เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะได้รับผลกรรมนั่นแล ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิดลูกาสา วันทามิพันเต เสติยังสัพพังสัพพทา ทานิ สาลีลิกาสาตุไมหังโพธิงพุทธานุปังสักการังสัทธากายสาวาจสา มานัสสา เทววันทานิเทตถาคเต อาทานิธานิขมานิสัพพิสัพพตา กาสา วันทามิพันเต สัพพังอปาลาทังขมัทมิพันเต ปุญญังสามินา อนุโม ทิตาพังสา มินากตังปุญญัง อังคาสัพพังสาธุ สาธุ สาธุ อ นุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาก ขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สีสังมังคลยาจามะอาเสสะภะคะโวปาโกนันตี ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ส่วนอาหารข้าวหวานที่พวกข้าพเจ้า ได้น้อมนำมาถวายในวันนี้ เมื่อท่านพระคุณเจ้าได้พิจารณาเสร็จแล้วนั้น ส่วนที่เหลือ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอรับไว้เพื่อเลี้ยงดูพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ขออย่าได้มีโทษและบาปกรรมเลย เพื่อความเบาใจของข้าพเจ้าขอให้พระคุณท่านพระครูได้โปรดประทานอนุญาตแก่พวกข้าพเจ้าโดยการสาธุด้วยเถิด ไปอยู่ไปย่อเลยกันไปเช่า เอาผู้หนุ่มผู้น้อย ยกย่อพระเขาพระป่า นะ